ลูกชายค่ะ เพลิงพิษจ้า ไม่ได้เล่นจ้ะ วายุตาจ้า ทานใสจ้า พวกเราธิดาซาตาน
จากวายุตาธิดาซาตานในวันนั้น สู่การเป็นเจ้าสาวในวันนี้ ส่องชุดเจ้าสาวเจี๊ยบชมพูนุชเรียบง่ายแต่อบอวลไปด้วยความรัก ก้าวเข้าสู่การเป็นเจ้าสาวป้ายแดง หลังจากที่ขอแต่งงานกันแบบเรียบง่ายไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน ก็ได้ถือฤกษ์ดี เริ่มต้นชีวิตคู่อย่างเป็นทางการในวันคล้ายวันเกิดของเจ้าบ่าว จัดพิธีงานแต่งอย่างหวานชื่น ตามประเพณีทางศาสนาคริสต์ โดยก่อนที่สาวเจี๊ยบชมพูนุชจะแต่งงาน ก็ได้ปล่อยภาพหวานๆทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยก่อนงานวิวาห์ซึ่งก็เป็นการมัดรวมวันเกิดพร้อมกับการทำบุญก่อนแต่งงาน ซึ่งเจ้าสาวก็มาในชุดไทยจันโสมา เป็นชุดจากไทยอาจารย์วีรธรรมห่มสบายสวยสะกดจริงๆ
เธอตลอดกาลมีจริง ขอให้มันเกิด
หรือแม้แต่กับพรีเวดดิ้งก็หวานมาก โดยที่ชุดพรีเวดดิ้งแม้ว่าจะมาแบบเรียบง่าย แต่ก็จัดเต็มด้วยกันทั้งหมด สอง ชุด feel ถือดอกไม้เดินถนนกับรอยยิ้มที่สดใสและเต็มไปด้วยความสุข โดยชุดพรีเวดดิ้งแรกก็เป็นสายเดี่ยวมินิเดรสน่ารักน่ารักออกแนว street เล็กน้อย ชุดพรีเวดดิ้งที่สองเป็นมินิเดรสอีกเช่นเคย เป็นเดรสเกาะอกกระโปรงสั้น พร้อมกับเบลเจ้าสาวเพิ่มความละมุนน่ารักไปอีกแบบ และล่าสุดก็ได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว เพราะว่าได้ควงคู่เข้าสู่ประตูวิวาห์เรียบร้อยได้เข้าพิธีแต่งงานเดินเข้าโบสถ์สุดชื่นมื่น โดยมีเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม โดยที่เจ้าสาวนั้นก็จัดเต็มทั้งหมดด้วยกันสองชุด ชุดแรกชุดในพิธี ดาสาวเจี๊ยบก็สวมชุดวิวาห์สีขาวบริสุทธิ์ มี detail ความน่ารักก็คืออยู่ตรงบริเวณช่วงแขน ปักให้เป็นลวดลายของดอกไม้ และตัวชุดก็เป็นเดรสยาวแบบเรียบง่าย เพิ่มกิมมิคทั้งต่างหูสร้อยคอสร้อยข้อมือ แม้ว่าชุดนี้จะมาแบบเรียบง่าย แต่ก็มีความลงตัว ชุดที่สองชุด After Party มาในมินิเดรสเกาะอกเพิ่มความระยิบระยับบนตัวชุด เวลาที่ชุดเจ้าสาวสะท้อนแสงก็แวววาวมาก ให้ดูมีความลูกเล่นและก็ดูน่ารักไปในตัว แม้ว่าจะไม่ได้หรูหรามาก แต่บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความน่ารักพร้อมกับกลิ่นอายของความรักที่อบอวลไปทั่วงานเลยจริงๆ โดยที่ทั้งสองก็สาบานรักต่อหน้าบาทหลวง ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยจ้า และอีกไฮไลท์ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือการโยนช่อดอกไม้ก็เป็นอะไรที่ลุ้นกันสุดๆ ว่าใครนั้นจะเป็นผู้โชคดีที่ได้รับช่อดอกไม้นี้ไปครอง และซึ่งผู้โชคดีคนดังกล่าวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือนางเอกสาวเชียร์ที่คำพรนั่นเอง ซึ่งวินาทีที่เจ้าตัวคว้าช่อดอกไม้ได้นั้นบอกเลยว่าได้มาอย่างง่ายดายเข้ามือสาวเชียร์แบบสุดๆ